มีอาการไอค่ะ ไอมากเลย มันไอแห้งๆนะคะ คืนแรกที่ทานไปเนี่ยรู้สึกเลยว่าคืนนั้นไอน้อยลง นั่นไม่ได้คิดถึงราคาเลย คือพอรู้ว่าไอตัวนี้ช่วยปอดได้ซื้อเลย
เป็นโรคภูมิแพ้กับหอบหืดมาตั้งแต่เกิดแล้วหายใจแล้วก็มีเสียงนกหวีดไปประมาณ 3-4 วันก็รู้สึกว่าอาการต่างๆเริ่มทุเลาลงหายใจเริ่มจะไม่มีเสียงแล้ว
เสลดมันก็จะเป็นแบบขาวๆเหนียวๆออกมาแต่พอกินยาตัวนี้เหมือนมันเสลดมันจะออกอ่ะ
วันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาอยู่ในรถนี่เยอะ จะเจอฝุ่น เจอมลภาวะที่เป็นพิษ จนมีอาการไอค่ะ ไอมากเลย มันไอแห้งๆนะคะ แล้วก็คงไอธรรมดา แต่มันก็มากกว่าธรรมดา <laughs> หายใจแบบว่าตื้นๆ หายใจไม่ลึกอะค่ะ หมอก็บอกว่าเป็นหลอดลมอักเสบ เป็นหลอดลมโป่งค่ะ แล้วก็หมอก็เลยสั่งยามาให้ทาน มียาขยายหลอดลม ยาไอแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ทานมา 3 เดือน อาการไอมันไม่ได้น้อยลงเลย ก็เลยไปหาข้อมูลดูเขาก็บอกว่าอาการของคนที่เป็นหลอดลมอักเสบเนี่ยต้องดูแลปอด ไป search ดูว่าจะทานอะไรดีที่มันเกี่ยวกับบำรุงปอด เพื่อนก็แนะนำคือตัวนี้ค่ะดีพอตนะคะ คืนแรกที่ทานไปเนี่ยรู้สึกเลยว่าคืนนั้นไอน้อยลง แปลกมากเลยแค่เม็ดเดียวนะคะ รู้สึกว่าไอน้อยลง เขาจะให้สำหรับคนสูบบุหรี่ใช่ไหมฮะ แต่พี่ไม่ได้สูบบุหรี่หรอก แต่พี่ขอด้วยเช้าเย็นเลย ที่บ้านมีคนสูบบุหรี่ค่ะ เราก็คือมือสองเขาสูบนอกบ้านก็จริงแต่ควันมันเข้ามาในบ้าน ก็เลยทานเช้าเม็ดหนึ่งกลางคืนเม็ดหนึ่งนะคะรู้สึกวันที่2นี่ไอลดน้อยลง แล้วก็สิ่งที่ดีใจมากๆคือหายใจมันลึกขึ้น มันหายใจโล่งและอาการที่แบบว่าสำลักหายใจตัวเองเนี่ยมันหายไปค่ะ ตอนนี้ทานมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ ก็หมดไป1กล่องแล้วค่ะ ดีขึ้นมาก ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงราคาเลย คือพอรู้ว่าไอ้ตัวนี้ช่วยปอดได้ซื้อเลย ไม่ได้มองถึงราคาเลยค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าปอดเรามันแพงกว่าเยอะ เราก็เลยมั่นใจว่าสิ่งนี้มันช่วยเราได้จริงอะค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ รักเลยค่ะ
แพ้กลิ่นอับแพ้ควันก็คิดว่าเป็น ภูมิแพ้เวลามันเป็นหนักๆเราก็ท้อบางทีมันมีอาการแน่นๆอ่ะต้องหายใจแบบพยายามให้มันเต็มปอดถึงจะไปได้ทีนี้กิจวัตรประจำวันก็คือจะมีเข้าออกโรงงานจะมีกลิ่นกาวมีที่อับบ้างแพ้กลิ่นอับแพ้ควันแพ้อะไรเนี่ยแหละก็คิดว่าเป็นภูมิแพ้เวลาไปเจอที่อับมากๆมันจะแน่นเลยแล้วเราต้องยืดอกแต่ว่าสูดหายใจลึกๆบางทีมันมีอาการแน่นๆน่ะต้องหายใจแบบพยายามให้มันเต็มปอดถึงจะไปได้เวลามันเป็นหนักๆเราก็ท้อก็พยายามสรรหาสิ่งที่มีประโยชน์หานู่นหานี่มากินน้องสาวแนะนำว่าลองทานดีพอร์ตดูร่างกายเรามันดีขึ้นน่าจะดีขึ้นเพราะอันนี้แหละมีกำลังใจสู้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มาหมด
แต่ก่อนก็เป็นโรคหัวใจด้วยก็ทำบอลลูนมาด้วยเหนื่อยง่ายหายใจไม่เต็มปอดรู้สึกว่าร่างกายมันเพลียมันไม่มีแรงอะไรเงี้ยเหนื่อยเร็วไอเสลดอะไรพวกนี้อายุเยอะขึ้นก็เหนื่อยง่ายขึ้นชีวิตประจำวันมันเหมือนมันช้าลงทำอะไรมันไม่เต็มที่ทำอะไรก็จะกลัว กลัวว่าจะเหนื่อยง่ายกลัวว่าจะหายใจไม่ทันนะเพื่อนแนะนำให้ลองตอนแรกก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเห็นจากโฆษณามาเยอะไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็อยากจะลองดูก็เห็นเขาว่ามันดีครับ
ที่คุณทานวันละกี่เม็ดคะ
ผมเริ่มจากวันละ1เม็ดก่อนหลังจากที่กินเป็นวันแรกเลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าความอ่อนล้าความเพลียในร่างกายรู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นหายใจดีขึ้นช่วงระยะวัน2วันแรกอะไรเงี้ยนะเรื่องไอเรื่องอะไรพวกนี้มันก็ลดน้อยลงเสลดในลำคออะไรเงี้ยมันก็เริ่มจางลงเริ่มหายลงเบาลงอะไรเงี้ยดีไหมผมว่ามันดีขึ้นนะช่วยเรื่องหายใจทำให้ระบบหายใจเราดีขึ้นไม่เหนื่อยง่ายหายใจแบบเต็มปอดขึ้นเท่าที่ผมทานมาในระยะเวลา10กว่าวันเนี่ยระบบหายใจเสลดในลำคอตัวนี้มันจะสามารถที่จะช่วยเราได้ผมว่ามันคุ้มอะกับราคาที่เสียไปกว่าชีวิตกับร่างกายเราผมเสียเงินเพื่อมาดูแลตัวเองกับสินค้าแบบนี้เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่าอยากให้ลองดูครับมันดีจริงนะครับสินค้าตัวนี้เพราะว่าผมลองมากับตัวเองแล้ว
สุด
เป็นโรคภูมิแพ้กับหอบหืดมาตั้งแต่เกิดแล้วฮะมีอาการเจ็บหน้าอกเวลาเดินเร็วๆหรือว่าวิ่งนะจะหายใจไม่ค่อยออกเวลาหายใจมันจะเจ็บแล้วมันจะไอหายใจแล้วก็มีเสียงนกหวีดแล้วต้องกินยาเพื่อรักษาอาการนะแล้วก็ให้แม่ก็พาไปรักษากับหมอต่างๆครับกินยานู่นกินยานี่ก็ไม่ค่อยหายแม่ไปเจอตัวดีพอตแล้วรู้สึกสนใจแม่อยากจะให้ลองก็เลยลองดูกินไปประมาณ 3-4 วันก็รู้สึกว่าอาการต่างๆเริ่มทุเลาลงหายใจเริ่มจะไม่มีเสียงแล้ว เวลาเดินเร็วๆก็เริ่มจะไม่เจ็บหน้าอกแล้วเริ่มจะสามารถเล่นกีฬาไปเรียนได้ปกติแล้วก็รู้สึกตัวเองไม่เบลอ ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนรู้สึกประทับใจในตัวดีพอตมากนะอยากจะให้คนที่มีอาการเหมือนกัน หรือว่าเป็นโรคหอบหืดเป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกันอยากจะให้ลองตัวดีพอตดูฮะเพราะว่าลองใช้เองแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะ
ก็เป็น มึนงง เหมือนกับคนแบบว่าวูบวูบวาบวาบอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ค่อยสบายใจเนาะมันแน่นหน้าอกพอได้มากินอาหารเสริมเราก็มีความรู้สึกว่าตัวมันเบาขึ้น
มีโรคประจำตัวอื่นไหมคะ
มีเบาหวานความดัน
เบาหวานความดัน
ไขมัน
อาการหลังจากรับประทานแล้วคือ
ทำให้เราตัวเบาเบาแล้วมันก็ไม่ปวดหัวเหมือนเมื่อก่อน มันก็ไม่ค่อยมึนงงเท่าไหร่อ่ะแล้วอาการหายใจมันก็ดูดีขึ้นพอกินตัวนี้มันก็แค่10
อืม
วันเนาะเราก็คิดว่ามันก็มาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะสำหรับเราใช่ไหมเสลดมันก็จะเป็นแบบขาวๆเหนียวๆออกมา
อืม อ่า อืมอืม
แต่พอกินยาตัวนี้เหมือนมันเสลดมันจะออกอ่ะมันออกมาแบบเหนียวๆเป็นฟองขาวๆอ่ะ
อืม happy มาก มีความสุขขึ้นมากนะคะอยากให้พี่เหมียวฝากนิดนึงค่ะว่าการเลือกดูแลตัวเองง่ายๆด้วยการรักษาสุขภาพแล้วก็เพิ่มทางเลือกอีกหนึ่งช่องทาง
จ้ะ ใช่ใช่ สำหรับพี่นะพี่ไม่เคยกินอาหารเสริมเลยนะเพิ่งมากินตัวนี้ตัวแรกที่พี่กิน
ค่ะ
<laughs> พี่ก็ไม่เคยกินนะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่กินตัวนี้ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะสำหรับพี่นะ
สวัสดีครับ ชื่ ธนาพัฒน์กินไปครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพของผมก่อนหน้านี้ก็คือเสลดเยอะ เวลาอาบน้ำเวลาออกกำลังกาย เวลาตื่นนอนนี่ครับเป็นมาอย่างนี้หลายปีครับ 5-6 ปี นี่คือปัญหาที่ 1 ปัญหาข้อที่ 2 ก็คือ เวลาอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่ กลิ่นบุหรี่มาโดนจมูกเมื่อไหร่นี่น้ำมูกออกเมื่อนั้น ปัญหาข้อที่ 3 ได้รับกลิ่นสบู่กลิ่นน้ำหอม เวลาไปเดินตามห้างตามอะไรพวกนี้ครับเหมือนกันนะน้ำมูกจะไหลเลย เป็นอย่างนี้มาหลายปีจนกระทั่งว่าได้รับการแนะนำจากน้องๆที่รู้จักกันให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับที่ชื่อว่าดีพอตผมก็สอบถามจนเกิดความมั่นใจฮะเพราะส่วนหนึ่งคือนับถือกันอยู่แล้วกับน้องๆเขาใช้แล้วเขาเห็นผลดีอ่ะเขาก็มาแนะนำผมก็เลยซื้อมาทานเพราะสุขภาพผมครับก็ซื้อมาทานฮะก็ตามคำแนะนำเลยนะครับเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งผมทานอยู่วันที่2โอสเลตมันจะขับออกมาเยอะเลยฮะออกมาเยอะแล้วก็จนบางวันนี้ตกใจฮะเพราะอะไรออกมาเป็นเมือกออกมาเป็นคล้ำๆออกมาเป็นเขียวๆแล้วเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสัปดาห์นึงพอสัปดาห์ที่2เนี่ยเริ่มลดลงแล้วครับเริ่มลดลงลดลงลดลงอาการเสลดที่ตื่นนอนอาบน้ำเวลาวิ่งออกกำลังกายนี่ไม่มี เมื่อเป็นเช่นนั้นปุ๊บผมก็มั่นใจครับไปทดลองยืนใกล้คนสูบบุหรี่นั่งใกล้คนสูบบุหรี่ก็ไม่เป็นอีกอ้าวลองไปห้างนะ 3-4 ห้างครับเพื่อเดินไปในโซนที่เคยเดินนะโซนที่ขายสบู่น้ำหอมอะไรพวกนี้ครับน้ำมูกก็ไม่ไหลครับผมก็เลยมั่นใจก็เลยอยากจะแนะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ครับให้กับทุกท่านที่มีปัญหาเหมือนกับผมให้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าดีพอตใช้ได้เลยครับไม่ต้องลองเพื่อสุขภาพท่านเหมือนอย่างที่ผมซื้อสุขภาพของผมเองผมไม่ได้ดูว่าดีพอตนี้ราคาเท่าไหร่ผมก็กล้าซื้อครับเมื่อรู้ว่าดีอย่างนี้ให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีครับ